ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องปลูกอ้อยล่ำนะครับ ของ ตราช้าง เครื่องปลูกอ้อยแบบ ท่อน SBP 100 ครับ คนปลูก นี่ก็จะเป็นสุดยอดครับ มันแค้นครับสรุป
ไม่ลงเหรอ
มันว่าอ้อยบ่ลงครับพี่น้อง
มันรูด
เป็นยังครับ มันดูดบ่ครับ
มันไม่กระจายอ่ะ
ถอยดึงไหมบ่นั่น
บ่ลงเลยครับ ตันแล้วครับ
มันแย่กันน่ะ มันรูด
มันโลบ่ครับ
มันรูดไปนะ
โอ้
คือลักษณะว่ามันลงแล้วมันรูดไป
อ๋อมันลงแล้วมันรูด
ครับมันรูด
ใบมันเยอะมันพันหรือเปล่าเนี่ย
รูด
มีแนวเงี้ยป่ะ
มัน
มีแนวแง่ครับ
จ้อมพวดตัวนี้ผมว่า
เดี๋ยวใบมันไหล
มันว่าใบมันหลายนะครับพี่น้อง ครับ คูโบต้า95 มีรุนแรง กับเครื่องปลูก SBP 100แก้ว คักขนาด เฮ็ด ขึ้นล้อขึ้นล้อ ไปแล้วครับหลังจากที่แค้น
ตันเล็กจะได้ ได้ที่เลย
ได้พ่อลองไปเกี่ยวออกประหลาดมักไว้
สายพานไหล โอเค